ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันหยุดแล้วลุงเด่นจะพาไม่แอวสวนเหมือนเดิมครับวันนี้วันหยุดก็พากันมา ใช้ใช้ชีวิตสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านทุ่งเขาเนี่ยครับบรรยากาศนี่ครับอยู่วันนี้วันนี้มาอยู่สวนหน้าครับ ลุงเด่นจะทำมีเมนูมานำเสนอเนอะวันนี้เมนู ปลาหมึก ย่าง วาซาบิ <laughs> ครับ เมนูไก่ผ่านไปก่อนเมนูไก่ต้องรอทริปหน้านะครับวันนี้ ดูบรรยากาศท้องฟ้าอึมครึมนิดหน่อยครับเราจะทำเมนู ปลาหมึกย่างมาแล้วครับน้องบ่าวเขา มาฮะเนี่ยมาดูเอาเสื้อลงเสื้อลงเด่นมาเตย <laughs> ครับ น้องแบงค์เนี่ยไปเดี๋ยวดังไฟกันเลยครับวันนี้จะทำเมนูปลาหมึก ปลาหมึกเนี่ยเหรอ ปลาหมึก จิ้มวาซาบิครับปลาหมึกย่างครับปิ้ง จิ้มกับวาซาบิแต่ว่าเมนูแบบบ้านทุ่งเนี่ยกินแบบบ้านทุ่งครับนี่ครับ ก็ซูมไฟกันหน่อยนึงเดี๋ยวผมมาดูปลาหมึกครับ นี่อายุอายุจิ้นปิ้งที่ตอมได้หายสาบสูญ ครับ หนวดปลาหมึกย่างแล้วจิ้มวาซาบินะ นี่วาซาบิ
ล่างแล้วครับ
นี่ล่างล่างเลย ลองกลับมาโชว์หน่อยหนึ่ง
โอ้ดูหนวด
นี่มามืดป่ะ เห็นไหมเออล่างล่างเดียวบางเลยเดี๋ยวเขาจะเอาไม้เสียบเสียบแล้วเขากับย่างแบบคล้ายๆกับ เอ่อคล้ายๆกับปลาหมึกหันเนาะต้องรอติดตามครับ ฟังเลยนี่ครับ เมนูหนวดปลาหมึกครับมาจากบิ๊กซีนะครับ เออไอ้ตัวใหญ่เนี่ยเราเราโชว์แบบตึงๆให้ดูหน่อย นี่ครับหนวดปลาหมึกยักษ์เดี๋ยวเขาเอาไม้ไผ่นี่นะแล้วตัดแล้วเสียบ ปักดินแล้วก็ย่างแบบจิ้มกับวาซาบิครับต้องรอติดตามครับเมนูบ้านทุ่งครับ
ล่างก็ล่างละ
ล่างเลยล่างเลย กับช่วยกันทำมาหากินเอาเอามีดมีดจากไหนมีดจะเพกอะ ผ่าแบบเอาแบบเลี่ยมๆงามๆยาวๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะปักกับดินแล้วเขาก็จะทำด้านหนึ่งย่างครับ จิ้มกับวาซาบิกินบรรยากาศบ้านทุ่งนี่แหละ เขากำลังเลิกเพิ่งกำลังดำน้ากันเสร็จนะช่วงนี้ครับ บรรยากาศช่วงนี้ไผ่ไม้แอลนี่บรรยากาศดีสุดๆเลย <laughs> เดี๋ยวดูบรรยากาศโอ้สวยก็ เหมือนภาพวาดเลยครับนี่ ครับบรรยากาศดีมากๆเลยบรรยากาศบ้านเฮาครับเปิดกำลังปลูกนากันนะครับ เดี๋ยวจะซูมดู นี่ครับกำลังปลูกนากันเลย คลิปนี้ขอยาวๆไปนะครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับ บรรยากาศแบบนี้นึกถึงนี่ไปแอลภูชีฟ้าเนาะเดี๋ยวปีนี้จะไปไปแอลกันภูชีฟ้า เขาก็เอาซุ่มมันอย่างไปดังไฟแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องเอาฟืนไปเองเงินแปลงมาก บนดอยของขายมาสามสิบบาทอ่ะ ครับ ก็คิดถึงภูชีฟ้าจริงๆเดี๋ยวปีนี้ปาไปเอา ไปตั้งแคมป์กันไปเลยครับ ครับนี่ครับมาแล้วครับหนวดปลาหมึกนะสุดยอดเลยป่ะรอที่จะไปปิ้งนะครับ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านสวนจริงๆเลย นี่ เดี๋ยวรอ ทันแป๊บหนึ่ง ปักเลยปักไปรอเลยนี่ครับ จิ้มกับวาซาบิ มันก็ นะอยู่ถึงเชียงไฮ้ก็ได้กินอยู่ครับหนวดปลาหมึกครับ อือหือ อือหือครับผมทานได้ทีละปิ้งเลยย่างไปเรื่อยๆเป็นออเดอร์ครับกินมันยุดนะ <coughs> ปิ้งแบบไหนให้มันสุกเพราะว่าดูจากกระแสลมเมื่อกระแสลมไปทางนี้ไงเขาก็ย่างทางนี้ได้กับบ่ไหม ปักเลย <coughs> เอ่อมันมีโซยุมาแนวนี้มีแต่ซีอิ๊วขาวแต่ว่ามีวาซาบิของแท้อยู่ต้องรอที่ถามครับ จิ้มวาซาบิบาวแบ้งเขากำลังปิ้งไก่อยู่ <laughs> ไหนแบ้งมาชวนนะแบ้งไก่อย่างนะแบ้ง ไก่ปลาดีกว่า มาดูใกล้ๆหน่อยกันดูใกล้ๆหน่อย นี่ย่างเกลือครับอือหือเวลากินชีกินกำน้อยกำน้อยนะมันจะสุดยอดปิ้งเลยกระทะเกลือยัง เออปิ้งเลย มันได้ มันได้บรรยากาศมันมาแลมมันก็นี่ครับเดี๋ยวให้ดูปลาหมึก หนวดปลาหมึก อืมครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ไก่กระดูกดำครับแบงป่ะ น่ากินเลย ไก่แจ้ก็ นี่ครับ <laughs> ย่างไฟอ่อนๆย่างย่างแต่เกลือนะเวลาซุกมาชีกินกำน้อยกำน้อยนะสุดยอดเลยครับแรงๆมาบรรยากาศโคตรดีเลยนะ ปลาโต เออหั่นให้หน่อยจะได้เป็นเหมือนปลาหมึกเนาะ โอ้พอหั่นมาเสร็จแล้วน้ำ โอ้คนขายนี่รอขายหรือเปล่า <laughs> ทำไมน้ำเยอะขนาดนี้น้ำปลาหมึกครับ ดูอือ นี่ย่างเริ่มจะแห้งแล้วละ ไก่เขาเนี่ยก็ได้ตีแล้วครับ ทางลูกมีกล้วยน้องพี่โทษเหรอ ยอดครับ อืมพอกลับมา สุดยอดแล้วครับสีสัน ลมกำลังแรงๆนะครับโอ้โห มาละบ่าวกบเขาก็มาแล้ว สวัสดีกล้องหน่อยกะกบ
สวัสดีครับ
เออบ่าวกบมาแล้วครับ ปวดว่าฝีมือฝีมือมอดมันจะฝีมือไอ้แบงเหรอ <laughs> มอดได้ถือมานี่ครับ <laughs> ว่าถ้ามอดจับได้จะกินดิบนะ ใจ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 เพราะว่ามาเห็นมอดถือมาตั้งแต่ที่แรก <laughs> ปั๊บเออเจ้าของมัน <laughs> เจ้าของมันถามมันหรือยังเนี่ยดีใจเฮ้ๆเนี่ยปลาพวกนั้น <laughs> ปลาปิ้งตัวเลยป่ะปิ้งตัว ปลาดุก ตามมาดูครับตามมาดูบรรยากาศโอ้โห ใจชีวิตแบบบ้านเฮาเนี่ยครับขอให้พออยู่พอกินแล้วก็ ใช้ชีวิตมันพอเพียงนะมันก็พออยู่ได้ครับ สัมผัสบรรยากาศบ้านเฮานี่ครับ น่ามา <laughs> เมื่อก่อนโรงเรียนใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพประมาณสิบกว่าปีนะครับก็เก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบเล็กๆน้อยๆก็มาทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆที่บ้านเฮานะครับก็พอได้อยู่ครับ บรรยากาศโอ้ มันหายใจแบบเต็มปอดอะ ครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ อ่ะลองเหรอลองหมดเหรอ
ร้อยนะ
เอ่อ มีไห่เฝ้าปุ่นปิ๊กไปป่ามึก ไก่เขาหายหมดเลย
นี่จ้ะ
ทางสะดวกตอนนี้ทางเขาให้เขาสวนรถยนต์มาถึงครับรถเก๋งยังมาเลยกี้เห็นครับแหมหน่อยไฟฟ้ากลับมาละ ตีให้ไอ้โต่งเบาอยู่นะไฟฟ้าเข้ามาถึงหมดละ ใช่ไส้ปลาทูมันปลาทูมันจะกินปลาดุกมันจะกินปลาไอ้ไส้ดิบป่ะ บรรยากาศในกระสวนยางโรงเรียนนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะ
เกี่ยวเดียวอยู่ เกี่ยว หอยมันกินนะ หอยกำเนี่ยจะเอาหอยเนี่ยจอม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ไม่ไม่กินสักตัวเลย
ของมันจ้องมันล่ำไอเด่นหัวให้หมด
มันก็เลยกลัวมันก็
เนี่ยนะพอเนอะอยู่ที่ไม่เนี่ย ขำเนี่ย ตัวเก้ากินนี่หรอ
กินก็นี่มากินไปแล้วเนอะไปนั่งกินปลามืดกว่าเว้ย ล้อปลามอดไว้บรรยากาศ อืมเล่นบรรยากาศจริงๆของวันหยุดครับ เออได้เลือกเลยมาแล้วครับนี่มือมือเบ็ด เค เอฟ ซี ไอ้กะไก่แบบนี้นะโอ้โหนี่ครับเหลืองครับ น่าจะใจได้เลยนะเนี่ยคุณเด่นมากกล้วยจีแล้วนะ อืมครับดูรสหน้าตามัน โอ้โห ครับ
แม่ที่ก็เช้าเที่ยวน่ะ
เอออี้กะจะถามว่ามันมีพ่อมันมีลูกสาวก็ยังถามเขานะ
ลูกบ่าวคนเดียวเหรอ
มันจะมีลูกแมวคนเดียวมั้ง
มีตุ๊บเลยโตแก่กว่า บ่าวแก่กว่า
เอาไปเอาไปเอาไปตรงไหนครับนี่
ถูกขนาด
อ๋อ ครับ แต่กากาโอ้มีซุ่มมียิงมาพร้อมเฮ้ยนี่
นี่เตรียมพ่อ
เตรียมพร้อมครับเนาะ
ถ้าเขาเตือกน้ำลมโลกทรายเลย
บรรยากาศมอแต่ครับเอาก้าไหนมาครับนี่
ก็ลุงสวนเขาเรือบนปุ่นแน่
อ๋อครับ ก้าของมดพอดีเหรอครับ
ประเดี๋ยวนี้มันจะของไอ้เพื่อนนั้นนี่ยอดยอเอา
อ๋อวาน
ไอ้ใจไอ้รถ ว่านยอเอา
ครับ บรรยากาศบ้านเฮา
ละลายลูกนั่น
ครับ ผมของนี่ผมจะของอาจูครับนี่
ไม่นะกะ
อ๋อ
ขอบคุณก้ามันคือมันอากาศมันอยู่ปุ่นเรามันอยู่ปุ่นทางนั้นปุ่น
ครับ อ๋อ
มันไถนาอยู่ปุ่น
ครับครับ
ที่เมียมันกับยอดเนี่ย
แม่นกันแม่น
มันก็เป็น เอาต้องหันเอาไอ้กินเกี้ยว
เออบอกต้องหันนะปิ้งเลยปิ้งเกิดเลยโรงเรียนจะไม่ได้ขอไม่ได้ตั้งกล้องกันเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนชิมจะตั้งกล้องให้ดูครับ บรรยากาศ คืออันนี้มันจะอันนี้เป็นปลากดแต้เอ้ยปลาดุกไม่ใช่ปลาดุกหน้ามามันก็ปลาดุกแต้แล้ว
ดูกัน
เนี่ยเดี๋ยวกบเดี๋ยวเขาจะจิ้มครับนี่โชว์หน่อยเหรอเป็นอย่างไรกบหุ้งกันนะกบ
วาซาบิสดครับ
เออวาซาบิสดครับต้องรอชิมครับ
ไม่เก่งมากเลยไงน่ะ
ต้องไผ่เอานี่
ก็น่ะ เขานะ นั่นละเด็กที่หมอที่ออกอ่ะ
ปิ้ง ปลาหมึกเนี่ย
ไม่จะไหลเลยเนี่ย อันนี้มันไปเยี่ยงก็ไปอย่างนี้
ปลาหมึกนวดปลาหมึก
ไปเยี่ยง
นวดปลาหมึก
พอยังไงทีนี้ก็ก็จะเป็นไป
เออเนี่ยนะครับ ซุกแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวชิมกันเนี่ย
สุดแล้ว แฮม เอาปุ้ย
เนี่ยดูว่าเป็นอาหารหู นี่ครับ กล้วยกับปิ้งกับมีปลาน้องพอปลาดุกไหมเหรอตะกี้กดเพไปกลายเป็นกดบะเพครับมุนมุนเลยเหรอมันก็มันต้องเหรอมันไข่ก็ เนาะอืมครับ ไก่เขาได้ตีปลาหมึกเขาได้ตีนะครับ ถึงเวลาชิมไปชิมเป็นออเดอร์ไปเรื่อยๆจะกาด เดี๋ยวถือว่าซุกกันนะครับนี่โอ้โห สุดยอดครับ สุดเก่งครับสุดยอดเลยมั้ยถึงเวลากับจิ้มจิ้มได้นะอันนี้ซุกอันนี้แต่ว่ามันต้องเอาแห้งๆปลาหมึกคนนี้นะ แล้วก็ไก่ตัวเอาเดี๋ยวมาเราจิ้มไก่เนี่ยนี่ครับโอ้สุดยอดผลไม้เดี๋ยวจะมีจิ้มวาซาบิต้องรอติดตามครับเดี๋ยวแต่ว่าต้องย่างอันนี้โชว์ขึ้นดูก่อนว่ามันสุกละเดี๋ยวจะจ้างเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มวาซาบิ เวลาอู้น้ำลายปีดเหรอ น้ำลายปีดเลยมันยากกินครับรอติดตามครับ มาละ วาซาบินี่ใหม่ๆเลยนะกำลังซื้อมายังไม่ได้เปิด เปิดซิงเนี่ยเนี่ย เปิดซิงเปิดซิงวาซาบิไอ้ก่อน วาซาบิจิ้มกับปลาหมึกก็น่าจะโอเคไง ขีดละ ขีดละร้อยสามสิบห้าบาทกิโลพันสามนะตัวนี้
อะไรนวดมาเนี่ย
เอ๊ะไอ้วาซาบินะครับเฉพาะวาซาบิ จริงๆมันต้องใส่โซยุมันจะหวาน โอเคอันนี้ผมมีเขาเขามาอยู่สวนเขาจะใจ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวแตนครับ แค่นี้แหละ โฟกัสนะตัวนี้กล้องมันมาใครโฟกัสครับ มาถอยแผ่นออกไปเดี๋ยวจะชิมละ โฟกัสจิ้มนะครบเนาะเอาถือหน่อย หมอมีดหมอหัวก็ต้องกินอีกเหรอ เอ็นแก้วเนี่ยมันวัดข้าหมูนะ นี่เอ็นแก้วนะครับ อืมกินหมอ เอากบกินก็ได้นี่
โอ้ไงต้องไปไง
ใหญ่ลงไปมาเซตอัน กินวาซาบิครับ
อืม
บอกครับ
ถ้าคนทานน้ำลายสอละ
กินมันนัก
มันจะเผ็ดอ่ะ
ไหนเอาหน้าตั้งกล้องมันก่อน กินมันนัก โฟกัสในหน้าตัวเนี่ยว่ามันอร่อยขนาดไหนครับ อืม
อืม กูเรา
เขาเจอจบห้อง เราเรียกไปแค่จบเลย
ก็ลงหัวกล้อง
ปากเพี้ยเข้าไปชม
เอออุ้มออกมา
เนี่ยเขามัน
เออนี่คือว่า
เลี้ยงเขาไปเนี่ยครับ
ขึ้นหัวเลย
ครับตั้งถึงแล้วนี่
อ่ะจิ้มเหรอ เอาไปกินแล้วครับ โอเคเดี๋ยวปิ้งกันไปเลยเลยกินไปเลยเอายาฆ่าเชื้อครับบงเอามา
เล่นในนี่
มึงสั่งผ่ามาจิ้มจิ้มมาเหรอ เออหือเอาจิ้มจิ้มมาเยอะเนอะ ไหนไหนลองดู อยู่บ้านตรงบ้านสวนก็มีโอกาสได้กินอยู่นะวาซาบิก็ได้แต่ว่าเสียอย่างเดียวว่าอันนี้มันเค็มไปหน่อย ไอ้ยังก็ไอ้ <coughs> วาไอ้ซีอิ๊วขาวมันเค็ม <laughs> ที่หน้าแดงนี่มันจะกินวาซาบิก้าหน้าแดงนี่หน้าแดงอย่างว่า
หน้าแดงยาฆ่าเชื้อครับ
มาเอามาจิ้มพอ มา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 จิ้มพอเหรอนี่ครับเจ้าของส่งเจ้าของสวนเปิ้ล จิ้มจิ้มพอเลยเอาปัดเลยปัดเลยเนี่ย ปัดยังไงกำน้อยไปล้ำ
ต้องกินนี่ด้วยนะครับ กินแค่ อันนี้ใส่ก่อน
ยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
ใส่ในน้ำ
ยาฆ่าเชื้อให้หน่อยยาฆ่าเชื้อให้บงใส่ในให้บง
ไปในกันเนาะ
สมุนน้ำเปรี้ยว
อืม จับยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
กินไหมนะเอา
กินนั่งลำจะเกมกัน จะไปทานหน้าหนีกันเออมันบอกเกมมันบอกเกมว่าเอาเล่นไปไหน
เอาเอาเอาฮะ
ไปหันหน้าหนีกันจิ้มเนี่ย เอออย่างอย่างงานหน้าหนีว่ะจิ้มเนี่ย
นอนมึงเอา
เออ เป็นเจ้าพ่อนวดล้อเป็นกับศิลปิน อยากก็ปลาไม่ได้พลิกแล้วงานนั้นน่ะเป็นจะได้หนีเดี๋ยวนี้
คิวขนาดเนาะ
ฮะ
คิวเนาะ
คิวคิวสุดยอดจังครับเนาะ
เคยกินกับเจ้า
สุดยอดจังครับสุดยอดจังครับ เบาแบงมานะครับ เบาแบงจิ้มนี่ทำยังไง จิ้มนักๆจิ้มเหมือนจิ้มวาซาบิ แล้วแต่ยานางงามๆโอ้โห สุดยอด
งอนนัก
เออห้ามหาหน้านี้นะ เออเป็นยังไงบ้าง บอกหน้าหาหน้านี้เอ๊ะ แต่กี้ตัวอยู่ใส่นักได้ป่ะ ไปได้ของรสชาติ
ลำครับ
เฮ้ยทำไมต้องร้องไห้อ่ะ
ไอ้ความจริงไอ้เนี่ย มันล้ำเกิน
ไปได้ของรสชาติจะได้แล้วจะได้แล้วแบ่งแบ่งเออนี่ลองลองถือไม้ให้ดูหน่อยเหรอ
เดี๋ยวล่าสุดมัน
นี่ครับวาซาบิแบ่งโคตรเท่กี่มอด
งาม
ซึกเลย
โอ้
นี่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 มาชิมมาชิมมาชิมอะไร
ไปเย็นเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
มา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 ชุบมาชุบมามาชิมมาหน่อยมาชิมผมจิ้มเหรอมอดปลาทั้งกัน
ไป
โอ้
ไปยังไง
จิ้มกับวาซาบิเนี่ย
งานได้กันหน่อย
นี่ครับ
รอด
ปลาคนเดียวเลยครับนี่ปลากันยังไง
ครับยังไง
โหนี่ไงนี่นะ
หมอหนาหมอหนาหมอหมอหนา
เหมาะเหมาะเหมาะ ปลาเอารอบๆ
หน้างามของคนอ่ะกินเลย
ปาดนี่ปาดยังไงนะปาดถือเลยครับจิ้มเลย ฆ่าเชื้อสักหน่อยก็ได้ ฆ่าเชื้อให้ก่อน ฆ่าเชื้อให้บงเออมีหลายมันมีหลายกษัตริย์
จี้จี้อะไรกันจี้นะเอาไปเสมอกัน
เออ เอาจิ้มวาซาบิเนอะ
อ่าเจ๊นั่งนั่งหน่อย
จิ้มวาซาบิหน่อยครับ โอ้แต่จิ้มนักอ่ะ มันจิ้มได้เดียวนี่
มันไม่ย่างหนีหมดโคนกินคนย่างหนีคน
เออบรรยากาศบ้านเราครับกินกันไปเรื่อยๆอู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ตาไผ่ตาไผ่ม่วงกินแล้วก็นี่ กล้วยปิ้งลุงเด่นแดงไม่ตี มาบรรยากาศบ้านเรายืนกินอีกกระมวลแล้วเนาะนี่อาทิตย์หน้ามีโอกาสจะมากินนะบ้านสวนป่าชุมนะป่า
โอ้มา
ป่ามัก ป่ามัก
ลูกสาวกันงั้น
ฮะโอ้โห
ลูกละเสียม
เรียกพ่อได้ไหม
ตะโกนมันจะดีนะบ้านนี่นะ
เป็นชายแล้ว
ตะโกนมันจะดีนะ
โอ้ยห้องป่านะครับ ที่ผม
ตั้งแต่ว่าว่า
เออแต่ว่าห้างน่ะ
ตั้งแต่ว่ามด
ครับ
มองร่องห้ามเดียว นักกว่าลายห้อยว่านักเต้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไว้ว่าพอ
ไม่แต่ไม่แต่
มีกัน
กล้วย สุดยอดจิ้มมาแล้วครับกล้วยปิ้ง เอามาไม่แล้วมาชิมมา เนี่ยบรรยากาศบ้านเขากับมัน แต่ไปหนุ่มตรงนี้ก่อนนั่งนั่งพ่อไปได้แต่ว่านั่งพ่อนั่งกินไปเรื่อยๆชิมบรรยากาศ บอกสุดยอด
โดนเหรอ
นี่กะ
เอาเฮ้ยสักว่า
มาเนอะมาเนอะ สุดยอด ปลารับลาปลากันปะ
บ้าเนี่ย
เอาเอาไปปูเข้าสวนนะคะ
มันจะน้ำเหลวเนี่ย
เป็นกับจริงๆถ้ามันมีโซยุนะมันจะหวานกว่านี่
แต่มันเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นซีอิ๊วขาวมันเลย
เอาเหล้าจับแก้วอ่ะ
ออกเค็มไปหน่อยนึง
เอากินเหล้า
จะถามบ่าชวนอยู่เนาะเอาลงเนาะ
อ่า
หน้ามันเลยเออลำ
เหมือนกัน
มาบ้านทุกวันน่ะมีเวลาอยู่เรื่องมันไหนนะ
ครับอ่ะชิมชิมดู เดี๋ยวจิ้มอีกของกันแค่จิ้มน้อยแกนี่ไปล้ำอย่าง
เอาเห็นหลับบ่เคยปัดอ่ะ
จิ้มแล้วโชว์กล้องหน่อย จิ้มด้วยใส่หัวด้วย
ใส่หัวสู้กล้องลงค่ะใส่หัว
ใช่ที่ปีหน้าไปนี่อย่าขายขวาง
ไปเอาขายกันฝากเต้นเอามาไก่นะ
มันคิว
กินน้ำกล้วยปิ้ง ลำลำ ดูกินดูใกล้ๆก่อน มันการบ้านเฮาที่ทำกินกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปสองนะผมจะป้าเขานอนครับ ไปกินมาม่าเกาหลีเพชร พริกขี้หนูสวนร้อยเม็ด <laughs> จะเป็นจะไงต้องรอติดตามต้องรอติดตามกันนะห้ามหนีล่ากันเดียว กับรถ
วาซาบิ
แล้วก็
แล้วก็มาสักพี่
ไก่บ้านเผาดินเนี่ยไก่บ้านเผาดินเนี่ย วันนี้ผมได้มาด้วยเดี๋ยวไก่บ้าน มันมีแต่ไก่บ้านตัวน้อย คลิปหน้าต้องรอติดตามครับเดี๋ยวรอเบายูจิ้มปิ้งมันด้วย
ใส่ดินนักแป้นทุกนั้นเนี่ย
เอามาปิ้งกันเนี่ยเอาเอามาแผ่ครบปิ้งกันเนี่ย
ใส่ดินนักมัน
เนาะไปเลยครับ ไปเลยเลย ทีละ พอปิดกล้องปุ๊บน้ำแผ่มคนนะมันจะมันจะออกอากาศฮอร์โมนเนี่ย
กิโลมัน จะตัดเอาแค่นั้นเกี่ยวของไอ้ชูมันน่ะ
อยากให้ดูแบบใกล้ๆนะเวลากินนะครับ ถึงแม้จะอยู่บ้านทุ่งแต่ว่าก็มีเมนูเหลาให้ชิมหน่อยนะครับอ่ะตัวจิ้มเลย ครับ นี่โฟกัสนะดูละอ่ะจิ้มเลย จิ้มวาซาบิเขาเนี่ยนะครับ อร่อยแบบบ้านทุ่งนะครับ
ไปได้ดิ
หนึ่งถึงนึ่งนั่งกันแล้วครับนี่นะ จิ้มเลยเดี๋ยวจิ้มดูวาซาบินะครับผมนี่ครับบรรยากาศเลิกงานมาเขาก็มาปะมาชุมกัน
หมด
บอกมาทั้งวันไหนกินตามที่เขาก็ชอบมันชอบแล้วเอออีกับวาซาบินี่กับ
แซ่บหลาย
แล้วห้ามหาหน้านี่ผมเดินเดี๋ยวพอ พอกล้องกำเนิดเออ
ตามเต็มดิ ข้าวหนาวข้าวหนาวข้าวหนาว
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่กะ โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดแต่เออนี่นะ
เด่นเขาจะปิดกล้องหาเด่นเขาจะปิดกล้อง เดี๋ยวใครขอไก่นั่งนี่
เออเออเออไปยังแค่แค่กินให้แกชอบคนนี้กลัวอยู่ต่างประเทศมาแล้ว
ห้ามหูปาก
ครับครับเออมันอยู่ต่างประเทศมาแล้วอยู่เกาหลีมาแล้วก็นี่อยู่ญี่ปุ่นมาแล้วก็ แกไปมาแล้ว
เขากินนะปากเรา
เออครับ
เข้าเจ้าชื่อ
ครับบรรยากาศบ้านทุ่งเขากินกันไปเรื่อยๆแรงๆมากับบรรยากาศหมดนี่ครับ จัดจ้าข้าเจือไปแรงๆบรรยากาศบ้านตรงบ้านสวนเขาเนี่ยนะครับจิ้มกับวาซาบิไม่น้อยๆหม้อขนาด
ครับ
ไม่น้อยไม่น้อย หมด
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเอาพอดีพอดี
ลูกหายนะน่าถือเบื้องวะ
นี่
โอ้น้อยลงไปหน่อยเอาหน้าขนาดนั้น
โอ้ยเสื้อวันนี้เข้าถ่าแต่
ทางน้ำบ่
เสื้อวันนี้
ที่ได้
เดี๋ยวมา
คำคำแปดเตี้ยว
เออครับจิ้มจิ้มจิ้มเออจิ้มจิ้มจิ้ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
สามร้อยแปดเตี้ยว
จิ้มจิ้มนี่นี่เออนี่อันนี้เนี่ยแต่นะเนี่ยแต่เนี่ยแต่
ไม่ได้ตั้งใจแล้วเออ
เออครับครับ
กินอะไรกินอะไรกินหมดเลยกินหมดกำกำนี่ไงเออ
เออนี่กาย
เอาก่อน เอาอยู่เอา ไม่ไม่พอโอ้บ่ลูก
มันแต่ละ
เรื่องมันลุเรื่องมันลุย
มาก็ยังกินอีก
โอ้ดีเนาะ
โล่งหัวรักจมูกโลกเลยครับ
โอ้โหโอ้เลยนะ
มั่ว
แม่งเมื่อกี้นะแม่งแม่งยังควักกองไงอย่างกี้แม่งครับ นี่แหละบรรยากาศเนาะ
สี่ห้าก้มอ่ะ
เออเอาลิ้นเอาลิ้นยังไม่ได้จิ้มเราเนี่ยเอาลิ้นจิ้มหรือยัง
งั้นพาไปดอยหลวงเหรอ
โอ้เมาแล้ว
เออ นั่งวิวสวยแล้วครับ
ดอยหลวงหมด นั่นผู้ว่า
เขากินนกไหน
นี่ครับ
ใช่เหรอเด่น
วินมันนั่นเหรอว่า
ครับ ที่มันที่ว่าอำเภอดอยหลวงนี่ก็คือว่าดอยแก
เอออำเภอหลวงเออดอยหลวงเนี่ย
ดอยแกนี่แหละครับ
ดอยลูกเนี่ย
อ๋อนี่นะ
ที่ว่าเออเนี่ยที่ว่าเออเนี่ยอำเภอดอยหลวง
อืม
จังหวัดเชียงราย
ผู้ว่าเนี่ยมาตั้งให้ครับเนาะ
เออผู้ว่าเขาตั้งให้
อันนี้คือว่าก้นก้น
นี่นะ
ผู้ว่าเคยมาเสียชีวิต
เด่น
เนี่ยมือ
ครับ
ที่บนเขาเนี่ย
ทำท่า
นะ
ใครมาใครมา
อ๋อ
อ๋อนี่จิ้มละ
เดี๋ยวกันยกเรากัน
ถ้าจะขึ้นไปน่ะเด่น ต้องขึ้นจากนี่นะ
เอาอีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มจิ้มมาสบีหน่อยจะขอเดี๋ยวจิ้มมาสบีไปหนึ่ง
เออ
ต้องจะกินผม
เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มกันจิ้มกันเลย
นะ
เออจิ้มหน่อย
กินนั่นแหละ
ควันกับไม่ได้ไทยกับไม่ได้
น้ำเดือดเลย
ยกเรากัน
เด่นครับเด่นอันนี้มอส
ลงอย่างมันใหญ่หลายแต่ว่าล่ะ
มันลักกินนมผมเออเอานะครับเอานะครับ
สุดยอดของการเขียวอ่ะ
นี่ครับอย่าขัดเจือเห็นน้อยบรรยากาศมันตรงมาสวนเขา
เกี่ยวกันฮะเกี่ยว
ผมมัน
ก็เด่นต้องขึ้นเพศนะ
อันนี้หูแล้วเรื่องของนี่มันเกี่ยว
ต้องขึ้นจากเพศ
นี่มันนอกอยู่แล้ว
ไปถึงพูดพอเขาตอน
ไหนมันต้องมาล่อเล่นเลย
ถึงวันอ่ะเขาถึงพูดเหรอ
เออ
เดี๋ยวก็ตัดรอด
เออนี่สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
เพราะมันนัก
มากมากอยู่เอ๊ะ
ที่เขาบอกแล้วว่าเต้าหู้เล่
ครับ
ที่หันดิอันนั้นอ่ะมัน
เดี๋ยวขอย้อนกลับมาที่อำเภอดอยหลวงกันเดินนี่เนาะ
โอ้มันกว้างที่สุดเลยที่ที่ผมจำนะ
ถ้าข้ามถ้าข้ามถ้าข้ามดอยหมอนี่ไปกับเชียงของก็ครับ
เขาเออเขาเออ
เชียงของว่า
สามสามสาม
เจ้าของ อืม
เขาบอกโอนอ่ะขอเรื่องนี้โอนเสี่ยมนะ
แม่บุกอะ
ไม่เห็บครับเนาะ
มึงส่งกินมึงส่งกินอ่ะ
ก็หรอพุทธอยู่การพุทธ
ครับ
บุ้งอ่ะ
เอาโจ้
เขาจะเอาลูกเขาห้าลูกวันน่ะป้าวันน่ะ
อ๋อเอาแม่น้ำมนต์กัน
แต่เนี่ยมันมีปัญหา
อ๋อ ได้กะ
เอาเนี่ย
มีถนน
ได้ยังยังยัง
เดี๋ยว เข้าแกงก็ไม่เหลือนะ
นอน
อ๋อได้กะ
อันนี้เลย
ครับครับครับ
นักแต่
ได้ตีกันขนาดนั้นวันนี้สุดยอดได้มวนมวนครับมวนมวน เดี๋ยวสวรรค์กันครับลามนกเขาเนาะ
เออ
ลามนกเขาลามนกเขามอมอมอเนาะ
วันวัน
ครับ
เดี๋ยว
ได้ได้จัดเลยครับจัดเลยครับ โห มือตึกตื่นแล้วครับ ถึงเวลากลับบ้าน เดี๋ยวให้ดูก่อนกลับบ้านเขาก็ดับไฟกันหน่อย นะครับแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านครับเดี๋ยวจะไปกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะมาม่าเผ็ดเกาหลี จะได้เลยไปถึงเวลากลับบ้านนะครับ ม่วนกันขนาดนี้วันจุดน้ำมันเฮาครับ ไปกลับบ้านแล้ว